สวัสดีพี่น้องชาวโลก มนุษย์โลกทั้งหลายนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่องยิปซีสถานเมจิก เกี่ยวกับ เรื่องดวงเรื่องชะตา เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ทางจิต เกี่ยวกับธรรมะ เกี่ยวกับหลายๆอย่างนะครับ ตัวเลขดวงดาว ที่เป็นโหราศาสตร์ และเป็นวิทยาศาสตร์ และเป็น จิตวิทยาจิตเวชด้วยพร้อมกันหมดผมเป็นได้หมดอ่ะ วันนี้มันเฮียครับวันนี้ที่ยี่สิบแปดแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อวานยี่สิบเจ็ดไงอืมถูก <laughs> กุมภา หกหก วันอังคาร อะไรสะดุดอะไร อ่ะผมจะมาพูดเรื่องตัวเลข เบอร์โทร ไม่ได้ทำมานานครับขออภัยด้วยครับใครถ้าใครติดตามอยู่ อ่า ล่าสุดก็คือศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดแปดศูนย์อ่าณวันนี้นะครับก็คือ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ นะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ เลขศูนย์อย่างที่ผมบอกเป็นเลขเชื้อโรคเลขไวรัสเลขของอ่าอะไรอ่ะ ดาวราหู ไม่ใช่ราหูเลขแปดดาวมฤตยูครับมืดกว่าราหูเยอะ มืดตึบ จะเรียกว่าภัยมืดมาโดยไม่เตือนก็ใช่นะครับ และเลขเก้า เลขเก้าหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นจะเป็นอ่าอะไรอ่ะ จะเป็น ลี้ลับเกิดทั้งคุณทั้งโทษเป็นไปได้หมดนะครับแต่ส่วนมากมันจะเป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยปกปักรักษาคอยดูแลหรือลางสังหรณ์หรือเซนส์หรือความรู้สึกได้เองนั่นนะครับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ เราจะมาดูนะครับ ความหมายโดยภาพรวมก่อนนะครับ ถ้าใครใช้ เลขนี้ใครใช้ มีอยู่ในมีอยู่ในเจ็ดตัวหลังของท่าน ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นบุคคลที่ไม่เหมือนใครสุดโต่งเพราะไอ้เลขศูนย์ เลขเก้าก็เหมือนชอบความโดดเด่นไม่เหมือนใคร นะครับ สุดโต่งทางความคิด เก็บตัว อ่อนไหวลึกๆเชื่อและทำในสิ่งที่ลี้ลับ เหนือธรรมชาติเหนือการควบคุมอธิบายไม่ได้เชื่อแต่อิบอุบว่าไม่เชื่อ จ <laughs> ริงอ่ะมันเชื่อ มีดวงคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับมีคุ้มครองสิ่งมีสัมผัสเองโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ไปฝึกฝนไม่ต้องทำสมาธิเพิ่มมันมีติดตัวมาโดยอัตโนมัตินะครับ จะมีความสำเร็จมีโชคลาภแบบฟุกๆโดยหาสาเหตุไม่ได้ เออฟุกดีครับฟุกมันก็ต้องหาสาเหตุไม่ได้อยู่แล้วล่ะ มีเหตุได้ผูกพันกับสิ่งเหล่านี้ตลอดคือสิ่งที่มองไม่เห็นเหนือการพิสูจน์เหนือคาดเดามีความคิดที่แปลกแตกต่างแหวกแนวไม่เหมือนใครไม่ชอบไม่ชอบเหมือนใครอ่ะ ทำทำอะไรให้มันชวนคนเขาสงสัยเวลาจมลึกก็จมดิ่งไม่ยุ่งเรื่องมุ่งอยู่เรื่องเดียวก็มุ่งอยู่นั่นน่ะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นนะครับนั่นแหละส่วนมากสิ่งที่รับ พอเป็นเลขศูนย์เลขเก้าคือมันไม่มีตัวตนอ่ะมันเป็นสิ่งที่สัมผัสไม่ได้แต่รู้สึกได้ครับ เหมือนที่ผมคุยกับท่านอยู่เนี่ย มันไม่มีอะไร มันไม่ได้บอกให้เห็นภาพเลยว่าผมคุยกับท่านแล้วมันผ่านโทรศัพท์โทรศัพท์มันก็คือเครื่องมือชนิดหนึ่งมันทำให้รู้จักกันได้ไงคุยกันได้ไงก็มันก็เกิดจาก คลื่นพลังงานนี่ครับ นะครับคลื่นพลังงานสนามแม่เหล็กอันนี้ทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แต่เลขเก้าอ่ะมันคลื่นพลังงานที่ไม่สามารถจับได้ กล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้มีทุกมุมทุกหัวระแหงไม่เคยจับผีได้สักทีหนึ่ง จริงป่ะจริง <laughs> โอ้ย ไม่ค่อยลึกๆแล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะครับคุณสำหรับศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนี่ย แต่แอปไว้ไม่อยากให้ใครรู้ไม่ให้ใครเห็นบ่อยๆยินดีมีสุขกับของโบราณของเกี่ยวข้องกับอดีตที่มีประวัติอันลึกลับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งลึกลับยิ่งชอบไอ้โรคจิต <laughs> ปล่อยชีวิตไปตามอารมณ์ตัวเองไม่มีใครคุมได้แล้วมักจะมีโชคลาภแบบไม่คาดคิดเสมอ ถ้าคุณ สวดมนต์ ไหว้พระ ทำบุญใส่บาตรซะบ้างนะครับนั่นแหละ มันจะ ช่วยเพิ่มในเรื่องตรงนี้แต่ยังไงเลขศูนย์ก็ไม่ดีไม่ควรจะมีอยู่แล้วแต่ถ้ามีไปแล้วมีไปแล้วแล้วยังไม่เปลี่ยนหรือไม่อยากเปลี่ยนหรือเปลี่ยนไม่ได้ ก็สวดมนต์ไหว้พระอะไรเยอะนะครับ ให้มันเป็นพลังในด้านดีนะครับสร้างบารมีด้านดีขึ้นมาเพื่อไม่ให้ไอ้เลขศูนย์มันส่งผลได้ยังไม่คิดว่าเลขศูนย์นั้นมันติดอะไรกับเลขข้างหน้าหรือว่าศูนย์ไปติดอะไรข้างหลังมันอีกมันก็ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มักมีโชคลาภแบบไม่คาดคิดเสมอ ไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวขอจากใครด้วยอ่ะเจ๋งปะล่ะเออขอจากตัวเองนี่แหละอ่ะต่อมาเรื่องของการงานมักจะเป็นคน ที่มาจากการงานจากความรู้สึกภายในที่เรียกว่าพรสวรรค์หรือความพิเศษเช่นนักบวชคนทรงเจ้าหมอดูนักคิดนักประดิษฐ์นักศึกษาเรื่องเหนือธรรมชาตินักโบราณคดี เรื่องของเกี่ยวกับย้อนยุคย้อนเวลาของเก่าของโบราณของมือโสมือส่งมือสองเนี่ยสายลับจราชนเนี่ยตัวดีนั่นแหละใช้เวนี้คือใช่เลยทนายความสายลับนะชอบใช้ ถ้าเติมเลขเก้าเลขสี่ไปหน้าเลขสี่สี่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์คือจะเป็นเลขของความลับมันจะเก็บความลับได้ดีนะครับรู้ความลับคนอื่นไปหมดแหละแต่ตัวเองไม่ยอมบอก แต่ของคนอื่นนะครับ เรื่องการงานนะครับ อะไรอ่ะงาน นั้นอ๋อมัน มันมันนำสมัยสุดๆมันก็ย้อนหลังสุดๆได้เหมือนกันนะครับ กี้นี่ที่ผมบอกว่าเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับพวกของเก่าของโบราณของสะสมสถานที่อันมีปฏิวัติประวัติศาสตร์แนว มายาวนานอะไรก็ได้แต่อีกด้านหนึ่งอ่ะ ก็เป็นความล้ำสมัยแบบคาดไม่ถึงเหมือนกันล้ำสมัยไม่ตกยุคอะครับ ส่วนตัวส่วนตัวมากครับไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นมากนัก มึงเป็นปอบเป็นไงไม่ชอบยุ่งกับคนเนี่ย <laughs> ต่อมาเรื่องของ การเงินนะครับการเงิน การเงินก็หาได้ตามใจชอบนะครับ เหนือการคาดเดา <laughs> เหนือธรรมชาติ งานก็อย่างที่บอกอะเพียบ เรื่องการเงินนะครับก็เกิดจากงานที่ถ้าจะทำมากกว่าจะทำงานอะไรพึงพอใจจะทำอะไรแบบไหนก็ทำไม่พอใจก็ไม่ทำนะการเงินมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มีความสามารถที่ เขาเรียกว่าอะไรเอกอุเคยได้ยินคำนี้ไหมเอกอุ คือแม่งต้องอายุมากจริงๆอ่ะต้องแก่ <laughs> ถึงจะเข้าใจคำนี้ยากที่ใครจะลอกเลียนแบบได้แบบว่ามันมาจาก กึ่นนะครับเออกึ่นนะ เงินน้อยเงินมากขึ้นอยู่กับอารมณ์เว้ยความต้องการเว้ยคนนี้กูอยากได้มากกูก็ทำมากจริงๆไม่ต้องทำอะไรมากเดี๋ยวพรสวรรค์ก็มีติดตัวนะครับบางทีได้เงินไม่มากแต่ทำแล้วมีความสุขก็เอานะครับอย่างอาชีพหมอดูเนี่ยอ่ะผมก็ มันมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนมีความสุขที่ได้บอกค่าอ่าคำแนะนำชี้แนะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันจะมีความสุขเอ่อเรื่องการได้เงินค่าครูมันก็ คือหมอดูหรืออาชีพอะไรก็ต้องกินข้าวอยู่แล้วล่ะ ไม่ได้กินผักบุ้งตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเงินมีค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องปกติ การเสียค่าครูมันคือการ นับแสดงความนับถือแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ที่สอนเรามานะครับ ทุกอาชีพมีค่าครูหมดนะครับ ขายปิ้งก็มีครับ มีครูบาอาจารย์หมดนะครับ บางคนทำเพราะความสุข บางคน ก็ทำเพราะว่า มันหนีไม่พ้น มันหลบเลี่ยงไม่ได้นะครับ มันสุขแต่มันทุกข์ แล้วก็ช่างเก็บเนี่ยช่างเก็บช่างคิดเนี่ยเรื่องการเงินก็เหมือนกันบางทีก็เก็บ เก็บจนมากมายเก็บจนแบบ เก็บจะไปถมมาไทยหรือเปล่า การเงินของเลขคู่นี้ถือว่าเป็นอาชีพทำอะไรมันอยู่ที่ว่าคุณทำอาชีพอะไรมันจะได้น้อยได้มากขึ้นอยู่คุณทำอาชีพอะไรและ อารมณ์คุณมีร่วมขนาดไหนนะครับเรื่องความรักนะครับความรัก เรื่องความรัก รักแต่ไม่แสดงออกให้โจ่งแจ้งชัดเจนมีโลกส่วนตัวมากมายใครจะมารักคนเลขนี้ต้องเข้าใจธรรมชาติของเขาและเธอนะครับส่วนมากจะพุทโต สุดโต่งอย่างที่ผมบอกอะ คือสุดโต่งหมายถึงเชื่อฝังหัวเชื่อแบบ มั่นแบบ มึงเกินมั่นหนูว่าแม่งแต่งไปเลยดีกว่าเออนั่นแหละประมาณนั้นน่ะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองมั่นมั่นสุดๆนะครับความรักมันถึงยุ่งยากเพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาไม่รู้ มึงคิดอะไรอยู่ <laughs> มึงรักแต่มึงไม่พูดไม่แสดงออกมึงคิดอะไรอยู่กูไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นความรักก็ยังเป็นอะไรที่ลับๆล่อๆไม่ค่อยเปิดเผย ทำไม กลัวเพื่อนล้อไม่มีผัวมีเมียแล้วอะ เพราะฉะนั้นการดำเนินความรักนี้มันจะแบบ พี่น้อง เพื่อน มันจะดี พ่อแม่อืมรักกันเหมือนพ่อรักแม่รักเพื่อนตบหัวตบกระโหลกตบกระบาลกันได้นะครับมันจะมันจะอยู่ได้นานๆนะครับ แบบไม่ยึดติดไม่ต้องมีกฎใดๆให้ยุ่งยากไม่จดไม่จำ วันเกิดวันครบรอบวันโกนขนตูดโกน โกนจุกพ่อตาไม่ยายอะไรไม่สนใจไม่จำรักกันทางกระแสจิตเออกูไม่ได้บอกแต่กูไม่ได้แปลว่าไม่รักนะอืม ถ้ารักย่อมเข้าใจรักไม่จำเป็นต้องพูดวันละเก้าครั้งให้เปลืองน้ำลายซึ่งอาจไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาด้วยซ้ำแต่ความรักกลับแนบแน่นกว่าผู้ที่อยู่ติดกันเป็นแตงเมด้วยซ้ำนะครับ ความรักย่ำแย่ที่สุ่มเสี่ยง ที่จะเจอ คาน ขึ้นคาน ขึ้นจั่ว แก่ อ่อน เนี่ยครับ ก็คือเลข เก้าศูนย์ห้า ศูนย์ เก้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์เก้า ถ้าใครมีอยู่ในสามตัวไอ้เจ็ดตัวหลังนะครับเก้าศูนย์ห้า กับห้าศูนย์เก้ามีแววขึ้นคานมีแววขึ้นจั่วจั่วสูงกว่าคานอีกอะ เออมีแววที่จะแต่งงานช้าลงเอยช้าหรือว่าอาจจะได้คนที่คู่ต่างกันเป็นแบบปู่กับหลานนะอย่างนั้นเลยนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับ เรื่องสุขภาพก็เรื่องความคิดนะครับเรื่องสุขภาพเนี่ยมฤตยูผมบอกแล้วเรื่องสุขภาพเนี่ย ไพ่มฤตยูอ่ะ มันเป็นอะไรเลขเลขมฤตยูมันเป็นอะไรที่เลขมองมองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้มันดำมืดดำปีนะครับเพราะนั้นเรื่องสุขภาพอ่ะมันก็คือโรคเวรโรคกรรมนั่นแหละครับโรคที่มองไม่เห็นรักษายาก มีงอกออกมา มีหายไป ไม่ครบก็มีเอออย่างเงี้ย อุบัติเหตุอุบัติภัย ก็มี นะครับ ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆสร้างบารมีมากๆนะครับ โรคที่เป็นน้ำประหลาด โดนของโดนคุณไสยนี่ ได้หมดนะครับเลขศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ายังเปลี่ยนไม่ได้ นะครับยังเปลี่ยนไม่ได้ก็ อย่างที่ผมบอกครับสวดมนต์ไหว้พระดูแลพ่อแม่ให้ดี ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ศีลห้าครบยาก ใครจะปฏิบัติได้ครบแต่ก็อยากก็ต้องปฏิบัตินะครับต้องปฏิบัตินะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ เลขศูนย์เก้าเก้าศูนย์เลขในเบอร์โทรศัพท์นะครับ เขียนให้เต็มไปเลยดีกว่า จะได้รู้ว่ามันอ่านว่าเบอร์โทรศัพท์ <laughs> อืม อ่าผมจะมาวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ ของน้องคนหนึ่งนะครับ มีปัญหาเรื่องความรักมีปัญหาเรื่องการงาน จริงๆแล้ว ปัญหามันคือมึงนั่นแหละ <laughs> อ่านะครับ เขาไม่ใช้แล้วเบอร์เนี้ย เบอร์นี้ผมก็เป็นคนหาเขาเองนะ ตอนนั้นเขาเจ้าชู้มาก มียังลบไหมเนี่ย ไม่ <laughs> มันห้าเก้าครับห้าเก้าห้าเก้าห้าเก้าเขียนผิด ห้าเก้า ห้าเก้าหก หนึ่ง หก สอง